นี่นะครับทุกคนผมได้ซิก้ามาใหม่นะครับ เพิ่งซื้อเพิ่งหัดดูดนี่แหละ ก็กล่องนี้ก็ประมาณ500 บาท นี่เป็นไง 100% Tobacco ยี่ห้อนี้ยี่ห้อ เจคาเต็ด เป็นยี่ห้อระดับโลกเลยเหมือนกันนะครับ แบรนด์ดังนะครับ ก็500 บาทก็ตกมวนละ100มี5มวน นะครับ นี่ก็คือว่า ดูดได้เลยนะครับเขาตัดมาให้แล้ว มวนเล็กๆไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ นะครับ ก็ 100% อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะ รีวิวการดูดให้ดู กลิ่นนะครับมันก็จะ หอมใบยาสูบ แตกต่างกับบุหรี่เยอะเลยมันแรงมากครับ เขาบอกว่าดูดซิก้าเนี่ยให้กินคู่กับ ไวน์หรือว่ากาแฟ เบียร์หรือว่าเหล้าที่เราชอบนะครับ การจับซิก้าก็ประมาณนี้ แต่เขาไม่ให้ซีดแต่ผมซีดได้นะครับผม สูบยาเส้นบ่อยมั้งหรืออะไรเนี่ย เขาสำหรับ สูบในเทศกาล สังสรรค์กับเพื่อนวันเกิดอะไรพวกเนี้ย มันก็แล้วแต่เรานะครับ ต้องแบบมีเวลาว่างจริงๆถึงจะสูบได้นะครับ ต้องว่างแบบ อยู่บ้าน หยุดงานอะไรพวกเนี้ย ก็ โอเคครับ มวนนี้ก็ได้อยู่ได้15 นาที เนาะ หอม แน่นมากซีด ได้ไหมซีดได้นะครับผมซีดได้แต่คนอื่นไม่รู้นะครับดูใบยังเป็นแบบ ม้วนมาเป็นเส้นๆอยู่เลย เห็นไหมครับ ผมซีดได้นะแต่ เขาแนะนำมาว่า ไม่ซีดเดี๋ยวจะลองไม่ซีดดู มวลควันมันจะแน่น คือ feeling มันต้องแบบว่า นั่งสบายผ่อนคลายแล้วก็แบบเนี้ย โอเคครับ ต้องว่างจริงๆ ก็ เดี๋ยวจะแปะเพจแปะอะไรมาให้นะครับ ติดต่อซื้อได้ ซิก้านำเข้าจากเบลเยียม บ๊ายบาย